ครับ สวัสดีครับผม Dr.PRACHCHA นะครับบรรยายพรบ เรียงลำดับตามมาตรานะครับพรบตำรวจนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นมาตรา 41 และมาตรา 42 เลยนะครับเพราะว่า มันสั้นมาตรา 42 มันนิดเดียวเอง นะฮะ มาตรา 41 ก็จะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ ของคนที่เป็นคณะกรรมการกปคตรนั้น ก็ จะมี สิทธิ์นะครับได้รับเงินประจำตำแหน่ง และผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา และให้มีสิทธิ์ได้รับค่าใช้จ่ายในการเดินทางตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วย ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการเช่นเดียวกับผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง นะดูให้ดีนะครับระวังจะโดนหลอก นะครับ การเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ สามารถ นะครับเบิก นะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยได้เท่ากับตำแหน่งประเภท บริหารระดับสูง นะ และในการประชุมปรึกษาหารือหรือเพื่อวินิจฉัยหรือเพื่อดำเนินการอย่างใดในหน้าที่ ให้ประธานและคณะกรรมการกปคตร นะเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการ ได้รับเบี้ยประชุมตามที่กตร.กำหนด โดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลัง ก็หมายความว่า ในการพิจารณาสำนวน พิจารณากระบวนการโปรเซสทั้งหลายนะครับ สามารถที่จะได้รับเงิน นะครับเงินเบี้ยประชุม ถ้ากับโปรเซสนี้เหมือนกับของศาลเลยนะ <laughs> นะศาลเนี่ยเวลาศาลปกครองนะครับเวลาการ กำหนดในวันนัดพิจารณานะครับในฟังคำพิพากษา ก็จะมีเรียกว่าค่าสำนวน ใช้ค่าสำนวนไหมอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในการ นะดำเนินการในการพิจารณา เช่นเดียวกันครับกปคตรนะครับเมื่อกำหนดกระบวนการพิจารณา นะฮะก็จะมีเรื่องของการได้รับเบี้ยประชุมเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ตามมาตรา 41 นะฮะ ส่วนมาตรา 42 ก็จะเป็นเรื่องของ กระบวนการหรือระเบียบ นะครับวาระการประชุมอะไรทั้งหลายนะฮะการประชุมของกปคตรนั้น ให้เป็นตามระเบียบที่กปคตรกำหนด และถามว่าเราต้องไปดูระเบียบตัวนี้ไหม ถ้าจะสอบ นะผมว่าก็ดูไปดูหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เผื่อข้อสอบเนี่ย เข้าไปออกในระเบียบกปคตรเนี่ยตามมาตรา 42 เนี่ย นะเราจะได้รู้อ่านมากรู้มากได้คะแนนมากกว่าแต่ถ้ารู้งูงูงูปลาปลานะฮะมันก็จะได้แบบงูกับปลา นะก็ อยู่ที่ท่านนะกันถ้ามีเวลานะครับก็ไป search นะระเบียบที่ประชุม ระเบียบของกปคตรนะครับเพื่อมาอ่าน นะครับเพราะมีประมาณเกือบ80 ข้อ เยอะมาก <laughs> มันมี process ของการดำเนินการ process ของการพิจารณา คล้ายกับ process ของ ศาลปกครอง ไปดูได้นะฮะโอเคนะครับก็ หมดเรื่องของ process เกี่ยวกับกปคตรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะเป็นโครงสร้างของคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจหรือตัวย่อเขาบอกว่ากรตร นะจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันนะคลิปนี้ลาไปก่อนครับ